ครับ สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับช่องรถของเล่นกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ รถที่เอามาให้ชมนะครับ นี่ครับ ออกแนวเป็นรถแข่งเลยนะครับคันนี้นะครับ คันนี้จากแบรนด์ HOTWHEELS นะครับ ตัวนี้ นะครับ ดูรูปทรงครับ อืม ตัวนี้เป็น Ford Mustang Cobra นะครับ ตัวนี้ นะครับลาย Snap On นะครับ Power by Ford นะครับ เห็นไหมครับ รูปทรงสวยเลยนะครับคันนี้ ลายข้างเป็นลาย Snap On นะครับ ภายในเป็นสีแดงครับ มี roll bar ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ กระจกใสครับ ตัวรถเป็นโลหะนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ด้านหน้าจะมีแต้มสีไฟมาให้แล้วนะครับ มีโลโก้ Ford นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะไม่มีแต้มไฟนะครับ เป็นสีดำล้วนนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้มีโลโก้ HOTWHEELS นะครับ ด้านนี้มีเขียนว่า Mustang นะครับ นี่นะมี roll bar มายันด้านท้ายรถเลยนะครับ ครับ ตัวล้อนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ท้องรถเป็นพลาสติกครับ นี่ครับด้านท้องรถนะครับ เขียนว่า Mustang Cobra นะครับ โลโก้ HOTWHEELS ครับ แล้วก็ อ่านี่ครับ มาเลเซียครับ Made in Malaysia ครับ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ครับ ตัวนี้สวยงามนะครับ นี่ครับ ครับ รายละเอียดประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้า Ford Mustang Cobra นะครับ แล้วคราวหน้านะครับ ผมจะเอารถอะไรมาให้ดูกันอีกนะครับ ยังไงก็ กดติดตามไว้นะครับ รับรองครับ มีรถมาให้ดูอยู่เรื่อยๆครับ อาจจะธรรมดาบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นแรบ้างนะครับ ก็กดติดตามกันเอาไว้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ